สวัสดีครับ มื้อนี้พามาย่างทัวร์ เลาะ หมู่บ้านนะครับ พามาย่างทัวร์เลาะหมู่บ้านแล้วก็ย่างเลาะ ไปเบิ่งตามสถานที่ต่างๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ <coughs> พามาเลาะนะครับ สถานที่ต่างๆ หมู่บ้าน เขาเป็นจั่งใดครับ ลักษณะหมู่บ้าน ย่างเลาะ อันนี้สถานที่ท่องเที่ยวครับ อันนี้ภายในบริเวณหมู่บ้านนะครับเด้อ ในบริเวณหมู่บ้าน เลาะ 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 เลาะอย่างเดียวครับ ย่างเลาะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ ATM นะครับเด้อ ที่นี่ประเทศโปรตุเกสนะครับ ทัวริซึม สถานที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ข้างๆทัวร์ก็เป็น ตู้ ATM ครับ อันนี้คือห้องน้ำห้องท่าบ้านเขาครับ นี่ครับ มีคนทำความสะอาดคือกันกับบ้านเฮานะครับ ห้องน้ำบ้านเขา อันนี้ก็บ้านเรือนบ้านเขานะครับ บ้านเขาเจ้า มีร้านอาหารแหน่นะครับ ร้านพิซซ่านะครับ อยู่มุมพู้นนะครับ ไกลๆแหน่จักหน่อย ครับ ป้ายโฆษณาต่างๆ ก็บ่ค่อยหลายคือบ้านเฮาครับ แต่ก็มีอยู่ ครับ เป็นป้ายน้อยๆ ร้านอาหารนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ร้านอาหารเล็กๆนะครับ มีโรงแรมครับ ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อทางในพู้นครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับ ตัวนี้ ยังปิดอยู่ครับ เปิด 11 โมงครับ แต่ว่าร้านนี้เปิดแล้วครับ ร้านนี้ โอ้ ยังบ่ทันเปิดคือกันครับ แต่ก็ใกล้จะเปิดละ รถน้อยๆ ของเล่นเด็กน้อยครับ อันนี้ร้านเสื้อผ้าครับ เปิดแล้ว ตู้ ATM ครับ กดได้ครับ มีของอังกฤษ ไทย เยอรมัน โปรตุเกส กดได้หลาย ATM แบบใดก็กดได้เบิดครับ ตัวนี้กับร้านอาหารครับ แถวนี้ร้านอาหารหลายครับ ตัวนี้ก็ร้านอาหารคือกัน <coughs> ตัวนี้ก็บ่ทันเปิดครับ ร้านอาหาร <coughs> ร้านอาหารคือกัน แต่บ่ทันเปิด ในตรอกซอกซอยก็มี โรงแรมครับ <coughs> เนี่ยแบบบ้านเมืองเขาครับ เป็นลักษณะนี้กันครับ เกสต์เฮาส์น้อยๆ ครับ โรงแรมน้อยๆ เกสต์เฮาส์ แบ็คแพ็ค อันนี้ก็ร้านอาหารนะครับ มีหลายแบบหลายอย่าง <coughs> บ้านเมืองเขาเจ้าครับ มองไปข้างหลัง นี่ครับ เดินมาจากทางพู้นครับ เดินเลาะมาเรื่อย เลาะมา เลาะมาครับ อันนี้ก็ร้านอาหารนะครับ บ่ทันได้เปิด แต่ว่าร้านนี้เปิดแล้วครับ เปิดแล้ว ร้านอาหารเปิดแล้ว มีแขกมาแต่เช้านะครับ มากินกาแฟกัน บ้านนี้บ่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์เด้อครับ จักรยานก็บ่ค่อยมี อันนี้ก็เป็นโรงแรมครับ เกสต์เฮาส์ โรงแรม ยาวไปพุ้นนะครับ มีมอไซค์บ้านเขาครับ ยุคสมัยใดละบุเนี่ย รุ่นนี้บ่เคยเห็น นี่ครับ รุ่นเก่าครับ มอไซค์รุ่นเก่า สมัยสงครามพุ้นเราคิดว่า อันนี้ก็เลาะมาข้างทะเลครับ เลาะมาเลาะมาข้างทะเล นี่ครับ สัญลักษณ์แบบนี้ครับ สีเขียว กับสีฟ้านะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ถ้าเจอ คือไปได้ครับ นี่ครับ สังเกตครับ ไปได้ครับ ผ่านได้ ถ้าเดินป่าเดินเขามาเจอสัญลักษณ์แบบนี้ครับ หมายถึงไปได้ครับ หัวแต่เคยเห็นนี่แหละครับ มาบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ทะเลครับ ยามเช้าก็มีฝรั่งมาย่างแต่เช้าคือกันครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับ ร้อน สมบ้านสมเมืองเขาไปครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาไปย่างตามสวนนะครับ สวนผลไม้ ย่างไปตลอดทางครับ ไปเบิ่งว่าสวนของเขาเป็นจั่งใดแหน่ มันมีสวนอิหยังแหน่ เขาเจ้าเลี้ยงอิหยังแหน่ ปลูกอิหยังแหน่เนาะครับเนาะ สิได้พาไปเบิ่งครับ ผู้ใดเปิดมาก็สิได้ฟังบรรยายไปนำครับ บางทีก็เบิ่งแล้วก็บ่ลักษณะว่าบ่ฮู้ว่าต้นอิหยังก็สิอธิบายไปนำครับ ปลูกอิหยัง อันนี้ก็บ้านเมืองเขาเจ้าครับ ก็เป็นคล้ายๆบ้านเรานะครับ แต่ว่าตึกมันบ่สูงเนาะ ตึกมันบ่สูง อย่างสูงก็สองชั้นครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นเกสต์เฮาส์ โรงแรมก็บ่แม่นนะครับ เกสต์เฮาส์ครับ นี่ก็พามาที่ระดับน้ำทะเลแล้วครับ นี่ครับ แชมพูจีล่าเดอะมอลล์เด้อครับเด้อ สถานที่แห่งนี้คือน่าสิแปลความหมายว่า หาดทรายอิหยังประมาณนี้แหละครับ หาดทรายหาดทะเลของแชมพูครับ นี่ครับ ฝรั่งก็มากันแต่เช้าคือกันครับ มื้อนี้คนน่าสิหลายอยู่เบิ่งทรง แต่ว่ามันเช้าอยู่ครับค่ำๆนั่นล่ะครับเบิ่งค่ำๆตอนค่ำตอนแลงๆครับ แต่ว่ารถก็หลายเติบแล้วครับ นะครับ รถก็เริ่มมาจอดร้านค้าก็เริ่มเปิดครับน่าสิเข้าสู่ภาวะปกติ นะครับ บรรยายครับ ไปนำเบิ่งไปนำ นี่ก็น่าสิเป็นเกสต์เฮาส์นะครับ กำลังสิเปิด แขกก็เริ่มหลาย คาสิโน เกสต์เฮาส์หรือบ่จักครับน่าจะเป็น แนวนั้น ร้านอาหารกึ่งร้านอาหารนะครับ นี่ก็รถบ้านเขาครับ ไปครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ แชมพูจิราเดมอร์อันนี้นี่เป็น บ้านเปิดครับแต่ว่าใกล้สิเปิดแล้ว อยู่ระหว่างปรับปรุงครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำห้องท่าครับของแขกที่เขามาเล่นน้ำอยู่หาดทรายนี่ครับ แหล่งน้ำจืดครับอาบน้ำ ห้องน้ำห้องท่า ป้าย หยุดนะครับ ทางตรงทางหยุด เบิ่งกันไปครับ ตรงนี้มาถึงต้องหยุดครับทางพ้นเพราะว่าเป็นทางตรงเนาะ นี่ครับป้าย ไปเซดาโอเดมิล่า ไปเซแน่หลายหม่อง ครับ เราก็จะไปทางนี้ครับ ไปหา สำรวจครับ อันนี้ถังขยะบ้านเขาครับ นี่ที่เป็นรูปลูกศรนี่คือรีไซเคิลนะครับ นี่ครับ มีคนทำห้องน้ำบ้านเขาครับ อันนี้เป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำไหลลงทะเล ลงมาใกล้ๆเบิ่งครับ ตรงนี้เป็นร้านค้านะครับหัวจะเปิด ลานจอดรถครับ มากันแต่เช้าครับ มันหน้าหนาว บ่มีแล้วครับ ตอนนี้ก็ฮ้อน เริ่มฮ้อนครับ สำรวจเส้นทางกันไป นี่ก็ฝรั่งครับ มาหาหม่องจอดรถ ทางคนข้ามนะครับ นี่ครับ หาดทราย มาอาบแดดอาบหยัง เบิ่งได้ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ ป้ายมัน นี่ครับ โอเดอมิลา แชมพูกีฬาเดมอเด้อครับเด้อ อันนั้นเป็นป้ายอีหยังครับ นี่ครับ ห้ามนำสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงเข้ามา นี่แปลเองนะครับ <laughs> รูปหมาเขาขีดไว้ <laughs> ว่ากันไปครับ เดี๋ยวจะพาเลาะบัดนี้เลาะไปเบิ่งสวนนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาเดินเลาะละครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งสัญลักษณ์ก่อน สัญลักษณ์ต่อไป สีหยังครับ สัญลักษณ์สีเขียวกับสีฟ้านะครับ นี่นักท่องเที่ยวครับ สีเขียวสีฟ้า อันนี้กำลังเดินลัดเลาะไปครับ ตามถนนนี่แหละครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวน เบิ่งฟาร์มครับ ครับผม เดี๋ยวกำลังเดินไปนี่นะครับ ครับผม นี่ครับ เจออีกแล้วครับ สัญลักษณ์ อันนี้สัญลักษณ์ของนักเดินเท้านะครับเด้อ นี่ครับ ทางเขาเจ้าลัดเลาะไปตามเขาครับ แต่บ่ไปแล้วครับ พามาเบิ่งสัญลักษณ์ซื่อๆ อันนี้ปีนเขาครับ เลาะชายหาดไปเด้อครับเด้อ นี่ครับ แต่ว่าผมจะไปทางนี้ครับ พาไปเบิ่งฟาร์มครับ ตามกันไปครับ ไปดูกัน ครับผม ขณะนี้ได้มาถึงฟาร์มแกะครับ นี่ครับ พากันนอนเอเลียดอาลาดอยู่ครับ แกะ แกะตัวเป็นๆครับ เขาก็จะเอาแทะตัดขนมันหลอนหมดแล้วครับ นี่ฟาร์มแกะครับ ย่างต่อไปครับ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มหมากไม้นะครับ ในเป็นสวนเรดเบอรี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นสวนเรดเบอรี่ โอ้ เขาเจ้าเก็บอยู่ข้างในพุ้นครับ รถขนส่งเดี๋ยวจะออก ว่าจะไปทางใดครับ สวนใหญ่ รถขนส่งครับ ทรานสปอร์ต นำผลไม้ไปส่งตามจุดต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับ บ่ฮู้คือกันว่าสวนชื่อว่าจั่งใดครับ แค่เดินผ่านมาครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันซื่อๆนี่แหละครับ ว่าลักษณะมันเป็นจั่งใดครับ นี่เป็นสวนปลูกไม้ครับ มีห้องน้ำอยู่ทางในนี่ครับ ทุกที่ทุกสวนนะครับ จะมีห้องน้ำเคลื่อนที่เนาะครับผม นี่ก็ต้นดอกอ้อดอกเลาครับ จะแม่นงาม <coughs> เลาะกันไปครับ ครับผม ขณะนี้ก็ได้มาถึงอีกหม่องหนึ่งครับ เป็นโกดังของฟาร์มนะครับ ครับ แต่ว่าหมากไม้มันคือแดงจึ่งขึ่งเลยครับ น่าจะหมดอายุของมันนะครับ รอการรื้อถอนนะครับ นี่ครับ แห้งเหี่ยวไปเลยครับ รอรื้อถอนครับ ตอนนี้เขาอาจจะยังบ่ทันได้ทำครับ รอเวลาครับผม สำหรับฟาร์มนี้นะครับเด้อ เอา ไปต่อครับ ครับผม ขณะนี้ก็ได้มาถึงฟาร์มแกะอีกแห่งหนึ่งครับ นี่ครับ มีแกะนอนอยู่ตามใต้ต้นไม้ครับ แกะที่เขาเจ้า เลี้ยงไว้ครับ เขาเจ้าตัดขนมันหลอนคลอนแคลนแหละครับ หน้าร้อนแล้วเนาะ เจ้าก็ตัดขนมันออกครับ มีอยู่ครับ แต่บ่หลายเนาะ ฟาร์มนี้เนาะ ครับผม ไปกันต่อครับ ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงอีกสวนหนึ่งครับ สวนนี้กำลังออกครับ หมากมัน สวนนี้น่าจะเป็นสวนแบล็คเบอร์รี่ครับ หมากมอนดำครับ ต้นมันบ่สูงไหมครับ นี่ครับ เขาเจ้าบ่รับคนอีกบ่ นี่ครับ สวนนี้กำลังออกครับ เต็มเลยครับ ต้นยังซื่นดีอยู่ครับ ครับ พนักงานเขาน่าจะพักเบรก โอเคครับ ไปกันต่อ ครับผม ขณะนี้ได้มาถึงป่ามันแก้วครับ นี่ครับ มันแก้วแดง มันแก้วขาว บ้านเฮานะครับ แล้วก็มีถั่วครับข้างๆ กันครับผม ก็ปลูกคล้ายๆ บ้านเฮาแหละครับ แต่ว่าเขาเจ้าใช้ระบบน้ำครับ สปริงเกอร์ น้ำหยด ว่ากันไปครับ ครับผม ไปครับ เดินทางต่อ ครับผม มาถึงสวนนี้ครับ ทางในพู้นนะครับ เข้าไปบ่ได้ครับผม เป็นป่ามันแก้วนะครับ ป่ามันแก้ว แต่บอกชนิดบ่ได้ว่าเป็นมันแก้วหยังครับ ทางในพู้นล่ะครับ แต่ทางหลังๆ พู้นที่เป็นโรงเรือนน่ะก็จะเป็นเรดเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่นะครับ เข้าไปบ่ได้ครับ เขาปิดประตูครับผม ไปกันต่อเลยครับ ครับผม มาถึงฟาร์มงัวครับ โอ้ นะครับ งัวอยู่ในพู้นครับ ฟาร์มงัวครับ เจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงแบบปล่อยนะครับบ้านนี้ ครับผม ไปกันต่อครับ <coughs> ครับผม ตอนนี้ก็ มาอีกสวนหนึ่งนะครับ นี่ครับ มีบ้านพักพร้อมครับในสวนนี้ ครับผม นี่ครับ นี่เขาเจ้ากำลังลงงานครับ สวนนี้ในบ้านพักก็ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินนำครับ
สวนใดเนี่ย ง่ายสวนง่ายไปเฮ็ดมื้ออื่นเนาะ
บ่ฮู้คือกันครับ
ว่าตรงนี้มันแล้วแล้ว
อันนี้เป็นป่าสตรอเบอรี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ หมากสตรอเบอรี่ครับผม สวนสตรอเบอรี่เด้อครับ ทางหลังพุ่นก็จะเป็น โรงเรือนครับ ก็หลายพอสมควรครับ สวนสตรอเบอรี่ นี่เบิ่งใกล้ๆด้วยครับหมากสตรอเบอรี่เขาเจ้า หน่วยใหญ่ปะ นี่ครับเบิ่งกันชัดๆครับหน่วยบักใหญ่เลยครับ ครับสตรอเบอรี่ หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยครับ จะปลูกแบบนี้แหละครับ อาดลาดไปฮอดพุ่นแล้วครับ พุ่นกับพุ่นแล้วครับสุดทั้งพุ่นทั้งพี่ครับ เบิ่งกันไปนะครับเนาะ นี่ บ่เห็นพนักงานนะครับไปเอาไปทางใดหมดบุ เบิ่งไว้สิครับ ลักษณะของเขาเจ้าปลูกแบบไหน ครับปลูกลักษณะนี้ครับ เอาครับ ไปกันต่อครับ ครับผม ยังบ่ทันได้วิดป่าสตรอเบอรี่อยู่เด้อครับเด้อ อันนี้ก็ ป่าสตรอเบอรี่แหล้วครับ ก็ กว้างใหญ่อยู่ครับ แต่นี่มันอยู่ติดถนนนะครับเนาะ อยู่ทางนี้ก็จะใส่น้ำหยดกันแหละครับ หยดตามสายยางครับ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกคลุม ตาม แถวตามแนวครับ กันหญ้าขึ้นนำครับ ปลูกใส่น้ำดินเลยนะครับเด้อ ครับ เอา มื้อนี้ก็สิพามาส่ำนี้แหละครับ โอกาสหน้าว่ากันใหม่นะครับเด้ออยู่กันกับป่าสตรอเบอรี่นี่แหละครับครับผมสวัสดีครับ